ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะว่ามีรถน้ำไหมรถน้ำมาเมื่อไหร่รถน้ำมาตอนไหน จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับ MITSUBISHI FUSO นะครับไอ้หลงฟูโซ่สองร้อยสี่สิบแรงเทอร์โบนะครับ ห้ามพลาดนะครับใครต้องการรถน้ำเดี๋ยวผมเปิดราคา เราเราเอาใจ เอฟ ซี นะครับ ยกแยกได้หมดตามใจลูกค้านะครับยกแยกได้หมดตามใจลูกค้าเลยนะครับนี่นะประมูลจากหลวงนะครับนี่เลย เพิ่งได้เข้ามานะครับชุด กันชนหน้ามีครบนะครับกันชนหน้ามีครบไว้อยู่หน้ารถนะครับหัวสวยมากคันนี้หัวสวยมากนะครับได้เป็นของรถหลวงด้วย นี่รถน้ำเดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมก่อน เดี๋ยวผมแจ้งราคาทีละรายละเอียด นะครับให้ลูกค้าดูเลย จะยกก็ได้จะแยกก็ได้ตามใจ เอฟ ซี นะครับ ยกได้แยกได้ตามใจ เอฟ ซี ชุดอบชุดอุปกรณ์นี่ด้านหน้ามีครบนะครับชุดกันชนหน้าทุกอย่างมีครบนะครับนี่นะ ยกทั้งหัวนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับย้ำลูกค้าว่าครบนะครับว่ารถเพิ่งได้เข้ามานะครับ รถคันนี้ผมถามเจ้าหน้าที่วิ่งแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับแต่คัสซีไม่สวยนะครับย้ำลูกค้าว่าคัสซีไม่สวย นี่นะครับย้ำลูกค้าเลยนะหัวนะครับยกหัวไป สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับหัวเดิมมากนะครับตัวนี้ได้เดิมเลยเดิมกิ๊บกริปจริงครับคันนี้ได้หัว เดิมเลย หัวเดิมนะครับสภาพภายใน นี่ ผ้าหลังคา นี่ครับ ยกทั้งหัวเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท มิตซูแคนเตอร์ไอหลงฟูโซ่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทยกหัวนะครับ ให้ลูกค้าดู ใครมีรุ่นนี้อยู่แต่ว่าหัวไม่สวยอยากได้หัวใหม่ๆหัวแบบรถหลวงนี่นะครับตรงนี้เลย ด้านหน้า ฝั่งด้านซ้าย นี่ครับ ฝั่งด้านซ้าย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับหัวนะครับแล้วก็ถัง นี่นะครับถังน้ำนะครับยกทั้งถังเลยนะถังน้ำยกทั้งถังไปเลย สามหมื่น บาทนะครับถังน้ำนะ สามหมื่น บาทนะครับ ยกทั้งถังไปเลยนะครับ สามหมื่น บาท ถังน้ำ สามหมื่น บาทยกทั้งถังนะครับ ได้เข้ามาก็เปิดตัวเราเอาใจ เอฟ ซี นะครับเอาใจลูกค้าเลย แล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันลูกค้าจะเอา สามพันห้าร้อย นะครับ ถังน้ำมัน สามพันห้าร้อย ลูกค้าคำนวณดูนะครับ เพลาหลัง ชุดเพลาหลังนี่เป็นเก้ายาง เก้าร้อย ขอบ ยี่สิบ นะครับ แปดน็อตกระทะ แปดน็อตเพลาข้างนะครับ ยาง เก้าร้อย ขอบ ยี่สิบ นะครับ ชุดเพลาหลังยกทั้งเส้นเลย สามหมื่น บาทนะครับ ชุดคันหน้ายกทั้งชุดเลยนะครับ พร้อมล้อกระทะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยกหัวเลยลูกพี่ ยกหัวเลย อ่า พี่ว่าไปไหนวะ นี่ลูกค้าดู เครื่องสวยมากนะครับ ไอ้หลงฟูโซ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ นี่นะ เทอร์โบ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรง เครื่องสวยมากนะครับ ตัวนี้เครื่องดีมากๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างมาทำคลิป ลงช็อตให้ลูกค้าดู เพราะว่าเครื่องเพิ่งได้เข้ามา นี่นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูด้านเต็มๆเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ Mitsu Fuso ไอ้หลงเทอร์โบนะครับ สองร้อยสี่สิบ แรง ปั๊มตัวใหม่นะครับ ปั๊มตัวใหม่ เครื่อง หม้อน้ำ เครื่องหม้อน้ำ เกียร์ เครื่องหม้อน้ำเกียร์ นี่นะครับ ทั้งเครื่องทั้งหม้อน้ำเกียร์ จะให้ดู นี่ปั๊ม ปั๊มลมนะครับ จะเป็นตัวนี้เป็นปั๊มลม เครื่องหม้อน้ำเกียร์ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มิตซูแคนเตอร์ หัวสวยนะครับ พื้นหัวสวยให้ลูกค้าดูพื้นหัวด้วยพอดีเลย ยกหัวขึ้นมา นี่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ยกทั้งหัว ให้ทั้งหัว ให้ทั้งชุดขาค้ำ ให้ทั้งชุดรองนี้นะครับ ให้ทั้งชุดรอง ถังก็ได้ยกถังไปเลยนะครับ ราคา สามหมื่น บาทนะครับ ยกถังเพลาก็ทั้งเส้นนะครับ สามหมื่น บาท ชุดคาหน้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เครื่อง เครื่องก็จะได้ เครื่องเกียร์หม้อน้ำ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ย้ำลูกค้าเลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์มีครบนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ ปั๊มอะไรถือว่ามีครบเลย แป๊บนึงนะครับ อุปกรณ์ปั๊มมีครบ นี่ รถมันคันใหญ่นะครับ เวลาเราต้องถอยให้ลูกค้าดูระยะไกลๆนะครับ จะได้เห็น นี่ ลูกค้าคำนวณดูนะครับ ถังสามหมื่นย้ำอีกรอบนะครับถังสามหมื่นหัวสี่หมื่นห้าชุดเพลาหลังสามหมื่นชุดคานหน้าหมื่นห้าเครื่องหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ไหวราคาไหนโทรมาคุยกันสำหรับ เอฟ ซี ลดได้อยู่แล้วนะครับลดให้ได้อยู่แล้วเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับย้ำลูกค้านะครับว่าครบประมูลจากหลวงนะครับประมูลจากหลวงรถวิ่งแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ แปดหมื่น กว่าโลแต่ว่า คัสซีไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ต้องดูคัสซีเลยเพราะคัสซีไม่สวยครับย้ำลูกค้าเลย ค้าขายสิ่งนี้ให้ลูกค้าคือความชัดเจนนะครับ นี่สภาพคัสซีให้ลูกค้าดู นี่ครับ ให้ลูกค้าดูเลย นี่ ชุดปั๊มก็มีนะครับ ตัวนี้มีชุดปั๊มมาด้วย ปั๊มก็มี ชุดปั๊ม ก็ยาง ยางเก้าทั้งคู่นะครับยางเก้าขอบยี่สิบด้านหน้านะด้านเพลาหลังนะครับยางเก้าขอบยี่สิบสี่ขอบยี่สิบส่วนยางชุดหน้าคานหน้านี่จะเป็นยางพันขอบยี่สิบนะครับได้เป็นยางพันขอบยี่สิบแต่หัวสวยมากนะ หัวหัวนะสวยจริงๆนี่นะครับ พื้นซับร่องกลางไม่มีไม่มีผุเลยนะครับ นี่ ก็ ให้ลูกค้าดูหลายมุมมองนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันโทรมาสอบถามได้อยู่แล้วครับ ราคายกทั้งคันนะครับ ยกทั้งคัน เอาเล้าเล้าเอาใจ เอฟ ซี นะครับยกทั้งคันนะครับยกทั้งคันเลย หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทไว้เท่าไหร่โทรมาคุยกันนะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ห้ามพลาด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสิ่งเดียวที่มีให้ลูกค้าคือความชัดเจนผมแจ้งราคาทุก ทุกราคาถังหัวเพลา เครื่องเกียร์ คาหน้าแจ้งราคาลูกค้าหมดนะครับ แจ้งให้ลูกค้าทราบเลยนี่นะครับ ชอบรายการไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ โทรมาคุยกันได้โทรมาคุยกันได้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณยอดติดตามนะครับผมว่ายกคันคุ้มกว่านะลูกค้าคำนวณดูว่าเครื่องพร้อมเกียร์พร้อมหม้อน้ำก็แสนสองแล้ว หัวก็สี่หมื่นห้าแล้วตกแสนหกห้าแล้ว ถังก็สามหมื่นแล้วตกแสนเก้าห้าแล้ว ชุดคานหน้าสามหมื่นตกไปสองแสนสองหมื่น ห้าพันแล้วอันนี้ตกสองแสนสามยังไม่รวมไอ้ อะไรต่างๆนะครับที่อยู่ติดกับกระปุกพวงมาลัยก็เป็น power นะครับยังไม่รวมเลย ยกทั้งคันคุ้มกว่านะครับถ้ายกทั้งคันราคาลดให้ เอฟ ซี ได้อยู่แล้วขอบพระคุณ เอฟ ซี มากขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เครื่องบอกเลยว่าสวยกริบตัวนี้เดี๋ยวผมทำสตาร์ทติดเครื่องลงช็อตให้ดูขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ